ยายอยู่ข้างหลังค่ะ
บ้าน
เดี๋ยวจะยัง
ศูนย์บ้านผู้จากสาดินทุนหนึ่งเลย
เพราะเมื่อคืนน้ำสู้ท่วมสูงมาก คุณยาย
บ้านผู้บ้านผู้สาดินทุนหนึ่งเลยพอดี
คุณยายเกาะไม่ไหว
โอ้ย
คือคือเคสตัวนี้แกเสียแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยาที่เราเข้ามาแค่เสียแล้วนะครับ
ดี
ตอนนี้ระดับน้ำประมาณเมตรแปดสิบผมยืนไม่ถึงนะครับโอ้เดี๋ยวป้าอยู่บนอะไรครับตอนนี้
อยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะประคองเอาโกเอาโทรศัพท์ปิดเลยที่กำแพงตรงนี้ที่นายโกไปที่กำแพงนี้เลยออกไม่ได้หรอกเฮ้ย
เป็นไง
ที่แกตกเรือแล้วนะที่ของตรงนั้นแล้วนะกดไม่ได้เลย
ตรงนี้เราไม่ได้มันประตูอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องระวังไปนะพี่
ไปพอว่ายน้ำได้ไหม
ว่ายน้ำไม่เป็น
เอาสุชีมาวันนั้นเลย
นะคะ
ไม่ไปสุชีมาวะใครมีเอาสุชีมา
สองแปด
เอาสุชีมาก่อน
เป็นแบบ
เอาเลยเอาชูชีพไป
แปดสี่สาม
เอาชูชีพไปโอ้เอานี่เอาไปก่อนนี่ครับยัดเลยแล้วบ้านเพื่อนบ้านไหนที่โทรแจ้งอ่ะไปครับไป
สามสิบหก
เออ
สามสิบแปดทับสิบหก
ที่ไหน
ที่ตรงไปเลยค่ะของเขา
ไม่ อ๋อคนสองคนนี้เข้าแจ้งใช่ไหม
ใช่
ศูนย์ศูนย์สอง
เออไม่ต้องรู้จักเข้าหรอกเดี๋ยวตู้เย็นหน่อยเดี๋ยวตู้เย็นเก็บรีบใส่ชูชีพไปรีบใส่ชูชีพไปโอ้
ศูนย์จากรถพยาบาลศูนย์สอง
พี่ไม่ต้องประคองประคองไม่พี่ใส่ชูชีพไม่ได้
หัวสามเนี่ยที่ใดหกศูนย์เมื่อสักครู่
นะอันนี้คนติด
ศูนย์สองเนี่ยศูนย์สอง
คุณยาย
อ่าสอบถาม
พรุ่งนี้ผมมากู้ร่างให้ได้ไหม
เมื่อสักครู่
ได้
อ่า
นะ ให้แกอยู่ที่บ้านก่อนนะ
สาธิตหนึ่งอยู่ไหนนะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอขอวันนี้คือมันมืดแล้ว
เดอริเฮาเป็นเดอริเฮา
แกอยู่ตรงไหนอยู่
อยู่ในบ้าน
หลังบ้าน
ยังอยู่เดอริเฮา
อยู่ในครัวเลยค่ะ
อยู่ลอยอยู่ในไหนนะ
อยู่
ถูกต้องแบบถูกต้อง
ลอยอยู่ในครัวค่ะ
กำลังลำเลียงลงมาจาก
ลอยอยู่บนอะไร
เอ่อลอยอยู่ในน้ำ
อ่า ที่สูงแบบ
อ๋อลอย คือเมื่อคืนแกแยกกับพี่เหรอหรือว่าไง
สองแปด
ใช่ค่ะ น้ำมาแรงมากแล้วก็เลยแยกกัน
สองแปดหรือไม่
หลุดกันหลุดกันใช่ไหม
สองแปดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยายนี่คือคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เอาพี่ถือตู้เย็นถือถือฝาตู้เย็นขึ้นได้ไหม
ไม่ไม่ให้แกลงมาเลยไหม
เจลงเลยประกอบรถไหม
รถ
ดูทีใช่ไหมที
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเร่งเร่งบนนั้นเร่งเดี๋ยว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 
ใช่ไหมรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอาเอาตัวนี้มาเดี๋ยวพี่จะเอาบอกมาพี่บอกตัวนี้มันไม่จม
เอาปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งข้างอะไรกูเดี๋ยวเอามาเก่งข้างบัดบอยไปเดี๋ยวบัดบอย
ปล่อยเลยจับไว้แน่นเลย ไม่ไม่เป็นไรมันได้คนนี้ อ๋อนี่เรือ
ออกไป
จับไปเลยนะพี่จับไปเลย
รับนั่งเลยคุยเลยนั่งเลยพักไปเลย.